หลังจากทำรายได้ได้อย่างต่อเนื่อง ในที่สุด Avatar ภาค 2 หรือ Avatar The Way of Water วิถีแห่งสายน้ำ ก็สามารถทำรายได้ทะลุ 2,000 ล้านเหรียญตามที่ตั้งใจไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และนั่นจึงทำให้ผู้กำกับอย่างเจมส์ คาเมรอน ได้ออกให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาคต่อของภาพยนตร์เรื่องนี้อีกครั้ง จะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก็มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ
Subscribe!
สวัสดีครับ ผม MR.PLOTTER พ่อมดน้อยที่จะมาพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวสนุกๆให้กับทุกคนนะครับ และในวันนี้เรื่องราวสนุกๆที่ผมจะมาพูดคุยกับทุกคน ก็คือข้อมูลภาคต่อของภาพยนตร์ Avatar หลังจากที่ Avatar ภาค 2 หรือ Avatar The Way of Water วิถีแห่งสายน้ำ สามารถทำรายได้ทะลุ 2,000 ล้านเหรียญครับ อันดับแรกก็จะพูดถึงอนาคตภาคต่อ 2 ภาคสุดท้ายอย่าง 4 กับ 5 นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางดิสนีย์ว่าจะมีการสร้างภาค 4 กับภาค 5 ต่อ แต่จากการที่ Avatar ภาค 2 หรือ Avatar The Way of Water วิถีแห่งสายน้ำ สามารถทำรายได้ทะลุ 2,000 ล้านเหรียญตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ก็นับว่าประสบผลสำเร็จในเงื่อนไขที่ตั้งเอาไว้ครับ นั่นก็คือถ้าหากทำรายได้เกิน 2,000 ล้านเหรียญขึ้นไป จึงจะทำภาค 4 กับภาค 5 ต่อครับ ประกอบกับการที่เจมส์ คาเมรอน ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุด ว่าดูท่างานนี้คงจะต้องเหนื่อยกันไปอีกหลายปี ก็น่าจะเป็นการยืนยันที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับว่า Avatar ภาค 4 กับภาค 5 น่าจะได้ไปต่อ เท่ากับว่าพวกเราก็จะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้จนครบหมดทุกภาคเลยครับ อันดับที่ 2 ก็คือใน Avatar ภาค 3 หรือ Avatar The Seedbearer ที่เจมส์ คาเมรอน ได้เคยออกมาให้ข้อมูลว่าจะมีการเปิดตัวชาวนาวีเผ่าใหม่ อย่างชนเผ่าเท่าทุรี หรือ Ash People ที่มีความเกี่ยวข้องกับไฟ และเป็นตัวแทนด้านมืดของชาวนาวีแล้ว ในภาคต่อๆไปก็อาจจะมีชาวนาวีเผ่าใหม่ๆ ให้พวกเราได้เห็นมากขึ้นอีกด้วยครับ อันดับที่ 3 ก็คือ Avatar ในภาค 3 และภาคต่อๆไป จะไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องผ่านมุมมองของเจคเพียงคนเดียวเหมือนอย่างภาค 1 กับภาค 2 ครับ แต่จะเป็นการเล่าเรื่องผ่านตัวละครตัวอื่นๆด้วย เช่นในภาค 3 ก็จะเป็นการเล่าเรื่องผ่านมุมมองของโลอัก ลูกชายคนที่2ของเจคที่เชื่อกันว่าอาจจะขึ้นมาเป็นตัวแสดงหลักแทนตัวละครรุ่นพ่ออย่างเจคครับ ซึ่งนั่นก็จะทำให้พวกเราได้เห็นและเข้าใจเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ในมุมมองอื่นๆที่แตกต่างออกไป ซึ่งก็นับว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยครับ และอันดับสุดท้ายก็คือ เจมส์ คาเมรอน และทีมนักเขียนบทได้ออกมาให้ข้อมูลว่าในภาคต่อๆไป สงครามระหว่างชาวนาวีและมนุษย์จะไม่ได้หยุดอยู่แค่บนดาวแพนโดราเท่านั้นครับ แต่จะมีการต่อสู้บนอวกาศอีกด้วย ซึ่งความจริงแล้วไอเดียนี้เคยถูกคิดจะนำมาใช้ใน Avatar ภาค 2 หรือ Avatar The Way of Water วิถีแห่งสายน้ำนี่แหละครับ แต่ว่าด้วยข้อจำกัดต่างๆ เช่นความสมเหตุสมผลของเนื้อเรื่อง จึงทำให้ไอเดียนี้ถูกพักไว้ก่อน และนำไปสร้างเป็นเนื้อเรื่องใน comic อย่าง Avatar The High Ground แทนครับ อย่างไรก็ตาม ฉากการต่อสู้บนอวกาศ จะมีการถูกนำมาใช้ในภาพยนตร์ภาคต่อๆไปแน่ๆครับ และนี่ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับอนาคตภาคต่อของภาพยนตร์ Avatar ที่ได้ถูกเปิดเผยออกมานะครับ และหากมีข้อมูลอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับภาพยนตร์ Avatar รับรองได้เลยว่าผมจะนำมาเล่าให้ทุกๆคนฟังอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นหากคุณไม่อยากจะพลาดเรื่องราวสนุกหรือว่าข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับภาพยนตร์ Avatar แล้วล่ะก็ขอให้โบกเมาส์กายสิทธิ์ของคุณมาที่ปุ่มกดติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมพ่อมดน้อย MR.PLOTTER ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนและขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย I see you ครับ